นี่ชื่อผู้ส่งซ่อมนะครับ แล้วก็รุ่น Jonathan Swift นะครับ หมายเลขนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ทับ เจ็ด สาม ทับ หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ซ่อมรอยแตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูนะครับรอยแตกตรงนี้ และตรงนี้ที่เป็นคราบกาวขาวๆนะครับกาวช้างเนี่ย ผมมาออกให้แล้วนะครับ และขัดเงาให้ ทีนี้ไม่สามารถเรียบกริบเพราะว่าหนึ่งปากกาเนี่ยไปติดกาวช้างมาผิวมันจะละลาย ตรงนี้ก็เรียบสุดได้เท่านี้ ถ้าไม่เคยซ่อมมาก่อนเลยเนี่ย จะเรียบสนิทมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ต้องใช้แว่นขยาย สิบ เอ็กซ์ ถึงที่แบบเพื่อดูพระถึงจะเห็นนะครับ เดี๋ยวดูหมายเลขประจำนะครับ ประจำด้ามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม ทับ หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ทีนี้พวกปากกาทำจำกัดจำนวนจำจำกัดจำนวนเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยต้องส่งไปซ่อมเยอรมัน ถ้าเป็นรุ่นพิเศษพวกนี้ถ้าพวกชิ้นส่วนแตกเนี่ยเขาจะไม่มีเปลี่ยนต้องซื้อด้ามใหม่นะครับ อันนี้ก็ทำให้นะครับ ซ่อมให้เต็มที่ทุกด้าม มีเท่านี้นะครับ